สวัสดีครับผมบ่าวหน่องครับมื้อนี้มาพบพ้อกับบ่าวหน่องอีกคือเก่าครับผม งวดที่แล้วนะครับเนาะ บ่าวหน่องก็ดีใจนำกับคนที่เพิ่นได้โชคครับผม ก็คือแปดหกสาม กับ สองหนึ่ง มางวดนี้ครับ หลายคนก็ถามมาว่าบ่าวหน่อง ให้เลขต่องวดแล้วบ่ บ่าวหน่องบอกว่ายังเดี๋ยวบ่าวหน่องสิให้ ก็มื้อนี้บ่าวหน่องบ่มีหยังหลายครับก็จะมาบอกเลขต่องวดของบ่าวหน่องเองนี่ล่ะ เลขต่องวดหรือเป็นความฝันหรือความฝันมันก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับโปรดใส่วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนำมื้อนี้บ่าวหน่องมานั่งอยู่ ต่อหน้าปู่ มาบอกเลขต่องวดเจ้าของ ว่า ผมสิซื้อเลขตัวใด งวดนี้ บ่าวหน่องให้อาจจะหลายหาง นะครับเนาะ อาจจะหลายหางแต่ เบิ่งไว้เพื่อพิจารณาครับ ให้ทุกคน ไว้พิจารณาเพื่อเฮามักไปนำกัน บ่าวหน่องสิลงไว้ให้เทื่อแรก เทื่อเดียวเลย ในมือนี้หลายหางกระซาง แล้วก็ ไอ้ เลขขอปูเลขขอตะไคร้ ก็เดี๋ยวจังมาเบิ่งตอนสรุปของบ่าวหน่องอีกเทื่อนึง นะครับเนาะอันนี้คือเลขต่องวดของบ่าวหน่อง ที่บ่าวหน่องจะมา บอกทุกคน ให้ทุกคนได้ซื้อให้ทุกคนได้พิจารณางวดวันที่สองมกราคมหกแปดครับผม สองมกราคมหกแปด หลายคนก็ถามมาว่าเมื่อใดบ่าวหน่องสิฝัน อันนี้ก็บอกว่าไดครับ <laughs> บอกว่าได ถามว่าฝันบ่ บ่าวหน่องก็ฝันนะ ฝันอยู่ ก็เลย นี่ละเลยจะเอามาเป็นเลขต่องวดของเจ้าของ บ่าวหน่องเบิ่งแล้วบ่าวหน่องมักเลขตัวนี้ บ่าวหน่องก็เลยจะเอามา เป็นเลขต่องวดของเจ้าของเลย เพราะว่าเบิ่งแล้วมันเตะตา แต่ว่าบ่าวหน่องฝากเลข สองหางไว้แน่ บ่าวหน่องฝากเลขสองหางไว้แน่ก็คือ เก้าเก้าสอง สามสี่เก้าบ่าวหน่องยังนำอยู่เลขทะเบียนรถสามสี่เก้า สามสี่หก หกหกสอง หกเก้าสองนี่ ซื้อไว้นำแน่เดี๋ยวบ่าวหน่องสิแปะตัวเลขไว้ให้ ไอ้คนสิได้เห็น นะครับเนาะ สิฟังอยู่บอกความฝัน เว้าแน่จักหน่อยก็ได้เนาะแล้วจังมาเบิ่งตัวเลขกัน ความฝันบ่าวหน่องนั่น บ่าวหน่องฝันว่าบ่าวหน่องได้บวช ได้บวช งานอีหยังสักอย่างนี่ล่ะแต่ว่าคนหลายแห้ง คนบวชหลายแห้ง บ่าวหน่องก็เป็นหนึ่งใน ในในคณะที่บวชนะ กับบ่ฮู้ว่าเป็นแบบใดนี่แหละฝัน ฝันแล้วก็ตื่น บ่าวหน่องก็เลย มักเลขชุดนี้ โตนี้โตเดียว เลขที่บ่าวหน่องสิบอกก็คือ หนึ่งแปดหก กับหนึ่งแปดเก้า นี่คือเลขต่องวดของบ่าวหน่อง ที่สิให้ เอฟ ซี มื้อนี้หนึ่งแปดหก หนึ่งแปดเก้า ก็ลองพิจารณาเบิ่งเดี๋ยว ตัวเลขบ่าวหน่องสิแปะลงให้เบิดเด้อ อาจบ่าวหน่องอาจสิบ่ได้เว้าเอ่ยเป็นวาจาแต่ว่าบ่าวบ่าวหน่องสิแปะตัวเลขลงให้เบิ่ง ว่าบ่าวหน่อง มักเลขตัวใดงวดนี้สิซื้อซื้อเลขตัวใดงวดนี้ ลองครับได้ลองพิจารณาเบิ่งงวดวันที่สองมกราเดี๋ยว บ่าวหน่องก็จะไปตามความฝันของแต่ละคนมาให้คือเก่ามีพี่ท่านหนึ่งครับ เพิ่นบอกว่า เพิ่นเป็น เอฟ ซี ใหม่ แต่ว่าแปลก คลิปนั่น เพิ่นถือเลขทะเบียนรถหลวงปู่สวง เพิ่นว่าเป็น เอฟ ซี ใหม่เด้ เอฟ ซี ใหม่เลย แต่ว่าเป็นหยังคลิปนั่นจังไปดีดขึ้นหน้า หน้าหน้าโทรศัพท์เพิ่น ทะเบียนรถปู่คันนั้นก็คือสามสามแปดหก จำได้วะ ถ้าผู้ใดจำรถคันนี้ได้ รถรถรถเก๋งคันเก่าๆ ที่หลวงปู่สวงเคยนั่งครับ สามสามแปดเก้าอันนี้พี่เพิ่น เพิ่นบอกว่า คลิปของบ่าวหน่องไปดีดขึ้นหน้าโทรศัพท์เพิ่น มือเลขออกเพิ่นว่าเพิ่นก็เลยซื้อ สามสาม แปดหก เลขสามตัวมันก็ซื้อสามสามแปด สามสามหก สามแปดหก เพิ่นก็ซื้อ เพิ่นถูกสามตัวตรงครับ เพิ่นถูกสามตัวตรงแปดหกสาม เพิ่นบอกว่า ถ้าพี่ จะฝันหรือพี่จะซื้อเลขตัวใดเดี๋ยวพี่สิทักมาบอกบ่าวหน่องอีกเทื่อนึง แต่เพิ่นบอกว่าอย่าถิ่มเลขทะเบียนรถปูเด้อสามสามแปดหก เพิ่นบอกว่าอย่าถิ่ม ให้ซื้ออีกงวดนี้ บ่แน่อาจสิมา หกอาจสิกลับหัวเป็นเก้า ก็เป็นไปได้เราบอกมาจังซี่ เราถูกทั้งบนทั้งล่างถูกทั้งหกสาม โอ้ยเพิ่นถูกบนเพิ่นถูกหกสามแล้วก็สามตัวตรง บ่าวหน่องก็ดีใจนำเพิ่นทวงบ่าวหน่องมาบอกว่า บ่าวหน่องเอ้ย พี่ก็เป็น เอฟ ซี ใหม่บ่าวหน่องพี่บ่เคยมีไลน์บ่าวหน่อง พี่ถูกหวย พี่ก็เลยแอดไลน์มาหาบ่าวหน่องมาบอกสู่ฟัง อ่าอันนี้ก็บ่าวหน่องก็ดีใจนำอาจจะเป็น เรื่องบังเอิญก็ได้ หรือ อาจจะเป็นปู่ดลใจให้พี่เพิ่นเห็นคลิปนี้บ่าวหน่องเป็นคลิปเก่าเหรอเด้ เพิ่นว่า คลิปเดือนใดเนาะ หลายเดือนแล้วล่ะคลิปนี้ที่บ่าวหน่องลงอ่ะที่ว่าบ่าวหน่องจำได้บ่ผู้ใดว่าไอ้ ที่บ่าวหน่องเคยลงให้เบิ่งว่า ให้เบิ่งเลขทะเบียนรถปู่อีกคันหนึ่งนะ ถ้าผู้ใดจำได้บ่าวหน่องก็ยังจำบ่ได้เลยได้ว่าคลิปนี้ลงไปนานแล้วแต่ว่ามันผัดไปดีดขึ้นหน้าโทรศัพท์พี่เพิ่นพี่เพิ่นก็เลยเปิดเบิ่ง เพิ่นก็เลยได้ถูกสาม สามตัวตรง นะเพิ่นบอกว่าอย่าถิ่มเด้อเลขหลวงปู่เพิ่นว่าอ่ะเลขต่องวดบ่าวหน่องนะครับเด้อ หนึ่งแปดหกกับหนึ่งแปดเก้า แล้วก็ เก้าเก้าสอง สามสี่เก้า แล้วก็ แปดสามหนึ่ง อันนี้เอาไว้ถ้าพิจารณา ก็ทุกคน มักเลขตัวใด ก็ลองซื้อเบิ่งนะครับเนาะอายุบ่าวหน่องก็สี่สิบห้าปี ฝันครับฝัน ฝันว่าเจ้าของได้ไปบวช ก็เลยเบิ่งในตำราฝันเห็นเลขชุดนี้มักเลขชุดนี้ก็เลย เอามาให้เบิ่ง มัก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 แห้งเห็นเรา สะดุดตาเลย เลขหกหนึ่งหกหนึ่งแปดหกหนึ่งเก้านี่ มักซื้อแบบหกกลับบ่าวหน่องสิซื้อเลขแบบหกกลับบ่าวหน่องบ่ซื้อโตดเด้บ่าวหน่องสิซื้อเป็นหกกลับเอา ซื้อห้าบาทสิบบาทก็พอได้ลุ้นนะครับเนาะอ่ะงวดนี้เดี๋ยวบ่าวหน่องสิไปตามตัวเลขให้คือเก่า หวังว่าเฮาสิได้จับเงินหมื่นจับเงินแสนกันล่ะ นะครับเนาะ ขอบุญบารมีหลวงปู่สวง ตะไคร่บ้านบ่าวหน่อง มอบโชคให้ สุผู้สุคนที่เขามาเบิ่งคลิปบ่าวหน่องให้ได้มีโชคไปนำกันคิดสิได้ก็ให้สมหวังดังปรารถนานะครับเนาะบ่าวหน่องก็สิเป็นสะพานบุญให้พี่เพิ่น เพิ่นอยากไหว้หลวงปู่เพิ่นให้บ่าวหน่องถวายไก่ คู่หนึ่ง วาว แล้วก็ ซื้อปลาปิ้งใส่บาตรให้ อ่าบ่าวหน่องเฮ็ดให้นะครับบ่าวหน่องทำให้ด้วย ความเต็มใจครับบ่มีผู้ใดบังคับบ่าวหน่อง บ่าวหน่องเฮ็ดให้ เอฟ ซี ทุกคนครับ ถามว่าให้เพิ่นใส่บาตรได้บ่เพิ่นบอกว่าเพิ่นก็ใส่ของเพิ่นซุมื้อแต่เพิ่นอยากถวาย ของให้หลวงปู่ บ่าวหน่องก็ยินดีครับ เพิ่นบอกว่า ถวายให้หลวงปู่อยู่บ้านบ่าวหน่องนี่ละเพิ่นว่า บ่ต้องไปไกลฮอดพุ่นดอกปู่อยู่นี่ก็ซ้ำว่า อัน อิหยังล่ะเพิ่นเอิ้นอิหยังอ่ะ ญาติของปู่ก็อยู่นี่คือกัน เพิ่นว่าจังซี่นะอ่ะก็คงสิแม่นก็ขอให้ทุกคนจงโชคดีงวดวันที่สองมกราคมหกเจ็ดสวัสดีครับ